จิตมันสั่งการให้ไปใช้คำพูด ไปใช้พฤติกรรม แสดงว่าจิตเป็นผู้กระทำ เออแต่คราวนี้ พอมาฟังธรรมแบบไหนแบบนั้นแล้วเนี่ยจิตไม่ได้สั่งการให้กายไปกระทำจิตไม่ได้สั่งการให้ปากพูด เมื่อจิตมันไม่สั่งการก็แสดงว่าจิตจะต้องเห็นการเคลื่อนไหวของความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ถูกไหมล่ะ
ถูกค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นความรู้สึกเห็นความคิดที่เกิดขึ้นเนี่ย เมื่อก่อนน่ะ เราพยายามบ่ายเบี่ยงพยายามปฏิเสธ แต่ตอนเนี้ย เราเห็นว่าสภาวะความรู้สึกและความคิด เกิดขึ้นเนี่ยคือสภาวะธรรมแล้วเราลด คำว่าลดเนี่ยลดอยู่กับสภาวะธรรมที่รู้สึก หรือที่มีความคิดหรือภาพของสัญญาตามความเป็นจริงแสดงว่าการที่เราอยู่กับสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเราเข้าใจแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วว่าเขาเกิดเองเมื่อเขาเกิดเองแล้วเขาจะต้องดับเองเท่านั้น เมื่อเขาดับเองเนี่ยแสดงว่าถ้าเราไม่ไปดับเขาเขาก็ดับของเขาเอง ธรรมะคือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา มีแต่จิตของเราเนี่ยไม่ธรรมดา คำว่าไม่ธรรมดาคือเห็นแล้วไปคอย ไปคอยปฏิเสธ ไปคอยนึกหา นึกหานี่คือนี่แหละนึกหาคำพูดในใจนึกหาพฤติกรรมทางกาย เพื่อที่จะมาผ่อนคลายความรู้สึกที่เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้น นี่แหละตัณหา เพราะไหนแบบไหนแบบนั้นคือ ฟังธรรมแล้วแยกแยะออกแล้วว่าจิตกับความรู้สึกมันคนละส่วนแต่มันอยู่ด้วยกัน เมื่อมันอยู่ด้วยกันแล้วแสดงว่า เวลาถูกกระทบประสาทแล้วเวทนาตั้งอยู่ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ แล้วก็มีภาพของสัญญาประกอบด้วยเนี่ย จิตของเราจะทำยังไง จะทำไงที่จะเป็นอริยมรรค นั่งอยู่ก็นั่นแหละตึงหนักเบา ความรู้สึกเคลื่อนไหวโดยที่เราไม่ต้องใช้คำพูดในใจ ไม่ต้องใช้ปากในใจพูดหรอก ปล่อยวาง ไม่ยึดถือไม่อะไรกับอะไรแล้วแล้วไปช่างมัน เนี่ยไม่ต้องใช้เลย ไม่ต้องใช้ปากในใจพูดไม่ต้องใช้คำพูดในใจ อันนั้นยังเป็นภาวะตัณหาอยู่ เวลาถูกกระทบแล้วความทุกข์ตั้งอยู่ เราไปใช้คำพูดในใจมาเป็นตัวผ่อนคลาย แสดงว่าเรายังเป็นภาวะตัณหาอยู่ ภาวะตัณหาคือหาที่พึ่ง หาพฤติกรรมหาคำพูดในใจมาเป็นที่พึ่งเวลาทุกข์เกิด เป็นตัวตนขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จิตของเราจะไม่เป็นตัวตนคืออะไร ความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะทุกอย่างเราเข้าใจแล้วว่าเขาคือสภาวะธรรม เพราะฉะนั้นจิตกับความรู้สึกทุกข์อยู่ต่อหน้ากันเนี่ยอยู่ต่อหน้ากันอยู่ซึ่งซึ่งหน้ากันแล้วเนี่ย ตัวเห็นในจิตของเรา ไม่ไปนึกหาสภาวะคำพูดในใจประเภทไหนก็ช่างเฉยๆไม่อะไรกับอะไร แล้วแล้วไป ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดถืออะไรก็ไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องใช้คำพูดในใจแล้ว ตัวเห็นในจิตเราเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว อยู่ท่ามกลาง จิตอยู่ท่ามกลางความรู้สึก ทุกข์ อยู่ท่ามกลางภาพของสัญญากรรมที่น่าพอใจไม่น่าพอใจ โดยที่จิตตรงนี้ไม่ต้องอิงอาศัยคำพูดในใจพฤติกรรมทางกายเพื่อที่จะมาดับทุกข์แสดงว่าจิตกับความทุกข์นั้น คำว่าลดสักกายทิฏฐินะตัวเห็นในจิตลดอยู่กับสภาวะทุกข์ตามความเป็นจริง โดยที่จิตกับความทุกข์นี้อยู่ซึ่งซึ่งหน้ากันโดยที่จิตตรงนี้ไม่อิงอาศัยสภาวะอัตตาตัวตนประเภทไหนเพื่อที่จะมาดับทุกข์ ตัวเนี้ยมันจะบริสุทธิ์ บริสุทธิ์จากตัณหาไง เพราะจิตไม่นึกถึงไม่อิงอาศัยคำพูด ในใจประเภทไหน มาเพื่อผ่อนคลายความทุกข์ก็แสดงว่าจิตว่างกับความทุกข์อยู่ด้วยกันเลย ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับไข่แดงกับไข่ขาวนั่นแหละ ทุกข์จรเข้ามาในไข่ขาว ที่แรกอะเวลาที่อยู่ปกติแล้วไม่มีการกระทบประสาทจากภายนอกทุกข์ไม่เกิดไง เมื่อทุกข์ไม่เกิด แสดงว่าตัวตนในจิตก็ยังไม่ดิ้นหนีดิ้นสู้นะ แต่พอทุกข์เกิดจิต ที่ไม่เข้าใจวิธีการลดก็จะเกิดปฏิกิริยา ปฏิกิริยาในเชิงปฏิเสธนั่นแหละ เหมือนกันถ้าสิ่งที่น่าพอใจเกิดขึ้นแล้วจิตก็เกิดปฏิกิริยาไปในเชิงพอใจ เรียกว่ากามตัณหา แต่ถ้าจิตเกิดปฏิกิริยาไปในเชิงไม่พอใจเขาเรียกว่าวิภาวะตัณหา เมื่อเกิดวิภาวะตัณหาแล้วจิตที่มีอัตตาตัวตนมีความหลงผิดอยู่จึงเกิดปฏิกิริยา เป็นภาวะตัณหาก็คือนึกหาแหละ นึกหาคำภาวนานึกหากิริยาทางกาย นึกหาคำพูดในใจเพื่อที่จะมาผ่อนคลายทุกข์ นี่เขาเรียกว่าจิตมีความหลงอยู่จึงเกิดตัวตนขึ้นตัวตนที่มีอยู่เมื่อไม่เข้าใจวิธีการลดจึงเกิดตัณหา เออ เมื่อเกิดตัณหาแล้วคืออะไร ปฏิกิริยาของจิต ตอบโต้ไปในเชิงพอใจหรือปฏิเสธ พอทุกข์มันยังไม่ดับง่ายก็เลยนึกหาเห็นไหม นึกหาคำพูดในใจนึกหากิริยา เพื่อมาผ่อนคลายทุกข์ อันนี้ก็เรียกว่าตัณหาสาม เราฟังธรรมเห็นถูกแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วเห็นความทุกข์คือสภาวะธรรม ตัวตนในจิตที่มีอยู่ไม่หลง ไม่หลงทุกข์เป็นตัวเป็นตนแต่ตัวตนในจิตที่เข้าใจวิธีการลด จึง อยู่กับสภาวะทุกข์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงโดยที่ไม่ได้อิงอาศัยพฤติกรรมและคำพูดในใจมาเพื่อผ่อนคลายทุกข์ อันนี้คือการลดสักกายทิฏฐิ อืมที่ผ่านมานี่ไม่เข้าใจวิธีการลดตัวตนที่มีอยู่ก็เลยไปกระจายความรู้สึกออก ไปพยายามที่จะเคลียร์ความรู้สึกโดยใช้พฤติกรรมโดยใช้คำพูดโดยใช้อะไรก็ตามที่ครูบาอาจารย์เขาสั่งสอนมาแหละ จิตก็เลยไม่บริสุทธิ์ใจกับทุกข์ เขาเรียกว่ามีตัวแอบแฝง ถ้ามีตัวแอบแฝงนี่ไม่บริสุทธิ์กับทุกข์แล้ว เพราะการที่เราอยู่กับความรู้สึกทุกข์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงน่ะแสดงว่าตัวตนของเราลดลง ลดการปฏิเสธหรือลดการพอใจลง เออแล้วก็ลดการนึกหาที่พึ่ง อืมคำว่าลดสักกายทิฏฐิก็คือลดลักษณะนี้ ถ้าไม่อยู่กับความรู้สึกที่เป็นทุกข์ตามความเป็นจริงเนี่ยแสดงว่าจิตจะต้องนึกหาแล้ว จิตพยายามที่จะนึกเอาตัวตนมากระจายความรู้สึกออกเพื่อให้โล่งเพื่อให้เบา เห็นไหม เป็นไง อันนี้แบบไหนแบบนั้นนี่คือเข้าใจเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นในความรู้สึกในกายทั้งหมดจากปลายผมจดปลายเท้าคือสภาวะธรรม ในเมื่อเขาเป็นธรรมแล้วเขาต้องเกิดเองดับเอง แสดงว่าสภาวะทุกข์ทุกข์ไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ทุกข์ เพราะอะไร เพราะจิตไปเห็นทุกข์ แสดงว่าทุกข์ไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ทุกข์ แต่ตัวตนในจิตที่มีความหลงอยู่จึงเกิดปฏิกิริยาไปตอบโต้ต่อทุกข์ ตอบโต้ก็คือไปปฏิเสธทุกข์นั่นแหละ แสดงว่าตัวตนน่ะมันไม่ลดสิ คำว่าลดนี่ เหมือนไข่แดงลดทิฏฐิต่อไข่ขาวแหละทุกข์มันจรเข้ามาในไข่ขาวไง ความรู้สึกอึดอัดขัดเคืองใจความไม่น่าพอใจจรเข้ามาในไข่ขาวไง ไข่แดงอยู่กับไข่ขาวใช่ไหม แล้วสภาวะทุกข์มันจรเข้ามาในไข่ขาว จิตก็เกิดปฏิกิริยาไปตอบโต้ตอบโต้ในเชิงปฏิเสธเขาเรียกว่าวิภาวะตัณหา แต่ถ้าเป็นความรู้สึกสบายเบาโล่ง จิตเกิดปฏิกิริยาไปในเชิงพอใจ เป็นกามตัณหา เห็นไหมล่ะ ตัณหาสามนั่นแหละ เรียกว่าตัณหาสามเป็นมโนกรรม มันสัตว์โลกเวียนว่ายตายเกิดเพราะมโนกรรม มโนกรรมคือปฏิกิริยาของจิตนั่นแหละ เพราะแบบไหนแบบนั้นเป็น ภาษาสมมุติที่สื่อออกมาให้ผู้ฟังนั้นลดมโนกรรม เราต้องลดสิลดสักกายทิฏฐิพุทธเจ้าตรัสรู้ในอริยสัจสี่ มันสังโยชน์ตัวแรกก็คือสักกายทิฏฐินั่นแหละ มันคำพูดไหนวาจาไหนที่สื่อออกมาแล้วทำให้ผู้ฟังเกิดมโนกรรมหรือเกิดปฏิกิริยาของจิตนะก็แสดงว่าเป็นการสร้างกรรมแล้ว ไม่ใช่การลดกรรมทางจิต เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์เกิดจาก ปฏิกิริยาของจิตนั่นแหละ อืม ก็คือมโนกรรม สัตว์โลกเวียนว่ายตายเกิดเพราะมโนกรรมนะ ไม่ใช่สัตว์โลกเวียนว่ายตายเกิดเพราะสภาวธรรมนะ ดีชั่วสุขทุกข์ราคะโลภะโทสะคือสภาวธรรมนั้นเป็นผลของกรรมแล้ว แต่จิตนั่นนะ ไม่เข้าใจวิธีการลด มันก็เลยเกิดปฏิกิริยาไปตอบโต้ผลของกรรม ถ้าเป็นกรรมดีก็เกิดกามตัณหาถ้ากรรมไม่ดีก็เกิดวิภาวะตัณหา เมื่อเกิดวิภาวะตัณหาต่อกรรมไม่ดีแล้วตัวตนมันลดไม่ได้มันก็เลยนึกหาเห็นไหมล่ะ ก็เลยกลายเป็นตัณหาสามเลยเรียบร้อย การเวียนว่ายตายเกิดก็ดำเนินต่อไป นั้นพุทธเจ้ามาสอนให้เราลดสักกายทิฏฐิเนี่ยนี่แหละ อันนี้การลดสักกายทิฏฐิเป็นอาการของจิตนะดิ ไม่ใช่พฤติกรรมไม่ใช่สมมุติ งั้นที่ผ่านมาเนี่ย นักปฏิบัติธรรมจะไปใช้พฤติกรรมและสมมุติ ก่อนที่เราจะไปใช้พฤติกรรมและสมมุติเกิดจากอัตตาตัวตนมันกำหนดจิตขึ้นมาแล้วไม่ใช่การลด ถ้าเป็นการกำหนดจิตแล้วไม่ใช่การลด ถ้าเป็นการลดแล้วไม่ใช่การกำหนดจิต แต่รู้เห็นสภาวะที่เกิดขึ้นในความคิดและความรู้สึกตามความเป็นจริง เราจะเกิดปฏิกิริยาตอบโต้ไหม ก็เหมือนปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ ปฏิจจสมุปบาทเห็นไหมล่ะ แดนเกิดนะ เพราะกายนี้ไม่ได้บรรลุธรรมนะ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมจะเอากายนะไปกระทำเพื่อบรรลุธรรม เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าชี้ทำใดเกิดแต่เหตุ เหตุคือที่มโนกรรมเลย เพราะฉะนั้นสรรพสัตว์ที่มีเวรมีกรรมกับราคะโลภะโทสะเวลาถูกกระทบประสาทความโกรธเกิด อัตตาตัวตนไม่เข้าใจวิธีการลดตัวตนในจิตเกิดกามตัณหาในความโกรธ อัตตาตัวตนเกิดปฏิกิริยาไปพอใจในราคะ อัตตาตัวตนถูกกระทบประสาทแล้วเกิดปฏิกิริยาไปพอใจในโลภะ เมื่อเกิดปฏิกิริยาไปพอใจในราคะโลภะโทสะแล้วก็เลยไปสร้างกรรมกับราคะโลภะโทสะไง โทสะก็คือความโกรธโลภะก็คือความโลภ ราคะก็คือนั่นแหละ ศีลข้อสามนั่นแหละ อันนี้พอเห็นทุกข์เห็นโทษจากราคะโลภะโทสะก็เลยมากำหนดจิตปฏิเสธ ปฏิเสธราคะปฏิเสธโลภะปฏิเสธโทสะ พอเห็นราคะโลภะโทสะเป็นกิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์เลยต้องมาปฏิเสธเขาไง ทีแรกไม่เห็นเขาเป็นทุกข์ก็เลยเข้าไปพอใจ แต่พอเห็นเป็นทุกข์แล้วเลยมาปฏิเสธ กามตัณหาคือความพอใจวิภาวะตัณหาคือปฏิเสธ ภาวะตัณหาคือเป็นทุกข์อึดอัดขัดเคืองมาในใจนึกหาที่พึ่ง ก็เลยไม่จบสักที ทำยังไงล่ะ อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วทำไงอ่ะ มันพฤติกรรมทางกาย ทำจนมันตายก็ไม่ได้บรรลุหรอกเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่เหตุ จิตมันไปกำหนดกิริยาทางกายและวาจาไปกระทำเนี่ย มันก็เลยเหตุไปหมดแล้ว เหตุมันเป็นอาการของจิตกับความรู้สึกนู่น จิตเห็นความรู้สึกนู่น มันผมแยกแยะออกมาให้ชัดเจนแล้วว่าจิตกับความรู้สึกมันคนละส่วนเหมือนไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ย เพื่ออะไรล่ะ ถามว่าจิตเป็นตัวยังไง มีอาการยังไง ความรู้สึก คืออาการยังไงก็เห็นเห็นอยู่นี่เวลาถูกกระทบประสาทแล้วรู้สึก ก็แสดงว่าจิตก็ไปเห็นความรู้สึก เมื่อจิตไปเห็นความรู้สึกแล้วทำยังไงล่ะ เวลาเป็นทุกข์อึดอัดมาเนี่ยตัวตนกับความรู้สึกที่เป็นทุกข์เห็นกันอยู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยด้วยความไม่เข้าใจก็เลยต้องดิ้นหนี ก็ปฏิเสธนั่นแหละ แต่คราวนี้เห็นสภาวะความรู้สึกที่เป็นทุกข์คือสภาวะธรรมแล้ว เปลี่ยน เปลี่ยนจากการปฏิเสธมาอยู่กับมันเพราะการที่มาอยู่กับมันเนี่ย เราเห็นแล้วเราจึงอยู่กับมันไม่ใช่การไหลตามความทุกข์ เพราะนั้นไม่มีจิตสรรพสัตว์ดวงไหนไหลตามความทุกข์ มีแต่ปฏิเสธทุกข์เท่านั้นแหละ แต่ก่อนที่จะปฏิเสธทุกข์ไปเห็นว่ามันเป็นสุขก่อนที่แรก จึงเข้าไปพอใจ พอมันไม่ได้ดังใจก็มาปฏิเสธเห็นไหมตัณหาสาม พอเป็นทุกข์มาอึดอัดขัดเคืองใจมาก็นึกหาที่พึ่ง ก็คืออาการของเขาทั้งหมดแหละ ทำไมต้องแบบไหนแบบนั้นไม่ฝืนไม่ปฏิเสธ เพื่อลดนะเป็นสื่อสมมติที่สื่อออกมาให้ผู้ฟังเนี่ยลดทิฏฐิ ไม่เห็นว่าเขาคือสภาวะสุขทุกข์ดีชั่วราคะโลภะโทสะแต่เห็นว่าดีชั่วสุขทุกข์ราคะโลภะโทสะคือสภาวะธรรม เออสภาวะธรรมเฉยๆ ที่มันจรเข้ามาหลังจากการกระทบผัสสะแค่นั้นเอง นี่ก็เปลี่ยนน่ะเปลี่ยนทิฏฐิ การฟังธรรมก็เหมือนกับเปลี่ยนทิฏฐิก็เปลี่ยนความเห็นใหม่ ให้เห็นแบบพระพุทธเจ้า งั้นพุทธเจ้าตรัสรู้ในพระธรรมทอทงรอเรือสองตัวมามาแสดงว่าท่านเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรม ท่านเลยตรัสคำว่าพระธรรมมา พระธรรมทอทงรอเรือสองตัวมามา ตามหลังด้วยธรรมชาติ ชาติคือชาติชาติคือการเกิดสิ่งใดที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นราคะโลภะโทสะดีชั่วสุขทุกข์คือสภาวธรรม ถ้าเป็นสภาวธรรมแล้วตัวตนในจิตเมื่อเข้าใจว่าเป็นสภาวธรรมแล้วทำยังไง อาการของจิตที่เป็นการลดสักกายทิฏฐิที่เป็นนิโรธคืออย่างไร อาการของจิตที่เป็นนิโรธก็คืออยู่กับมันไม่ฝืนมันไม่ปฏิเสธมันก็เหมือนแบบไหนแบบนั้นนั่นแหละเห็นอยู่รู้อยู่ว่าตอนนี้ความคิดความรู้สึกอะไรเกิดความทุกข์เกิดเหรอ เราเปลี่ยนทิฏฐิใหม่ไง เปลี่ยนจากตัณหาสามกายมาเป็นการลดแค่นั้นเอง จิตก็ยังดวงเดิมอยู่เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนความเห็นใหม่ เปลี่ยนจากตัณหาสามกายมาเป็นการลด ถ้าลดเนี่ยหมายก็ว่าต้องอยู่กับความรู้สึกตามความเป็นจริงก็เหมือนสัมมาสตินั่นแหละ ความระลึกชอบระลึกอยู่กับสภาวะธรรมตามความเป็นจริงโดยที่เราแยกแยะออกแล้วว่าเราไม่ได้สร้างเขาขึ้นแต่เขาเกิดเอง ถ้าเขาเกิดเองเขาคือสภาวะธรรม ทำอย่างไรจิตของเราจะไม่เป็นมโนกรรม อืม ย้อนมาที่เหตุทั้งหมดเลย ทำใดเกิดแต่เหตุ อันเนี้ย อัตตาตัวตนน่ะไปกำหนดสภาวะสมมุติขึ้นมาเพื่อกระจายความรู้สึกให้มันโล่งมันว่างออกโอ้ มันผิดตั้งแต่กำหนดจิตให้มันโล่งมันว่างแล้วกำหนดจิตปฏิเสธแล้วมันไม่โล่งตั้งแต่ปฏิเสธแล้ว เออเดี๋ยวก็จะมาทำท่าปฏิเสธแล้วก็ลับหลังก็ไปแอบพอใจ เห็นไหมล่ะ ต่อหน้าและลับหลังก็ไม่ตรงกันอีก สุดท้ายก็กลายเป็นวิบากกรรมย้อนตอบสนองตัวเองอีกเขาเรียกว่าผิดสัจธรรม แต่วาจานะพูดบอกเป็นสัจธรรมเป็นสัจธรรมแต่ว่าพฤติกรรมนะมันไม่ใช่สัจธรรมเลย แต่แอบอ้างสมมุติเฉยๆแอบอ้างสมมุติเพื่อให้อะไรเพื่อให้ตัวเองดูดีไง ก็เหมือนปล่อยวางแล้ว ไม่อะไรแล้ว ช่างมันแล้วแล้วไปตรงเนี้ยโอ้ ไร้สาระ ไม่ใช่การแสดงธรรมแล้วแบบนั้นนะแสดงกรรม เหมือนจำไว้ การแสดงธรรมก็คือแสดงเรื่องของการลดสักกายทิฏฐิ ถ้าไม่ใช่การลดสักกายทิฏฐินั่นคือการแสดงกรรม แสดงทิฏฐิของตนเองที่ไม่ตรงต่อคำสอนของพุทธะเออนั่นแหละ เมื่อการเวลาผ่านไป ผู้ที่เดินตามไม่เข้าถึงมรรคถึงผลก็ เป็นยังไงล่ะ ก็พากันสร้างกรรมใหม่ไง ไม่ใช่การลดไม่ใช่การยุติมโนกรรมเลย แต่แอบอ้างว่าสัจธรรมเฉยๆผมไม่เห็นพูดเลยสัจธรรมนะ อืมผมก็บอกว่าพูดอธิบายความรู้ความเข้าใจที่ตัวเองเข้าใจแล้วก็ได้ผลจากมันมาก็เป็นยังไงแค่นั้นเอง ผมไม่ต้องอ้างเลยว่านี่คือสัจธรรมนะไม่ต้องเดี๋ยวคนฟังเขาฟังแล้วเขาจะเข้าใจเอง กาลเวลามันจะพิสูจน์ไปเรื่อย เหมือนกับระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนมารผจญพิสูจน์พระธรรมะพิสูจน์สรรพสิ่ง ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือไม่จริง ถ้ามันเป็นความจริงมันจะต้องเข้าถึงผล เข้าถึงอริยมรรคอริยผล ถ้าไม่เข้าสู่มรรคสู่ผลก็แสดงว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนั้นเป็นการต่อกรรมและสร้างกรรมใหม่ทั้งนั้นแหละ หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะผู้ใดทำกรรมผู้นั้นก็ต้องได้รับผลของกรรมนั่นแหละกรรมพวกนี้ออกมาจากทิฏฐิและความเห็นนะ ถ้าสิ่งที่พูดมากระทำมาไม่ตรงต่ออริยมรรคอริยผลก็เป็นการสร้างกรรมใหม่ บางคนก็สร้างวัดสร้างวาใหญ่โต แต่สัจธรรมที่แสดงออกมานะไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานก็กลายเป็นเวรเป็นกรรมตอบสนองตัวเองเหมือนเดิมแหละ นี่คือความเข้าใจ ฟังแล้วเข้าใจเข้าใจเหตุและผล มันศีลสมาธิปัญญาก็จะได้ถูกกลั่นกรองไงว่าศีลคืออะไร สมาธิคืออะไรปัญญาคืออะไร ก็สรุปลงมาในเรื่องของการลดสักกายทิฏฐิทั้งหมด ถ้าไม่ลดสักกายทิฏฐิก็เป็นตัณหาทั้งหมดแหละ ปากจะพูดดูดีขนาดไหนก็ไม่เกิดมรรคเกิดผลหรอกก็เหมือนฟังเพลงนั่นแหละ แล้วก็ฟังเพลงแล้วก็ซึ้งไปพอซึ้งไปพอความซึ้งมันดับก็กลับมาสู่สภาวะธรรมที่ตัวเองรู้สึกตามความเป็นจริงเหมือนเดิม ฟังไปแล้วก็ไม่เกิดปัญญาไม่เกิดมรรคเกิดผลขึ้นภายในจิต ตัวตนและตัณหาสามมันก็ยังขับเคลื่อนต่อเหมือนเดิม หลีกหนีไม่พ้นหรอก นะ งั้นความรู้สึกจากปลายผมจดปลายเท้ามีอยู่แล้วไม่ได้สร้างความรู้สึกขึ้นมาใหม่ แต่ความรู้สึกนี้มันมีมาตั้งแต่จุดกำเนิดในจิตของเรามาเลยไม่รู้แหละจิตของเรากำเนิดมาจากไหนอะ พุทธเจ้าบอกเป็นอจินไตยไม่ต้องไปค้นหาไม่ต้องไปคิดหาหรอกเพราะอะไรค้นหาคิดหายังไงก็หาไม่เจอจิตนี้กำเนิดมาจากไหนแต่เรารู้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย เราเป็นทุกข์เป็นสุขอย่างไร ในคำสอนของศาสนาเนี่ยท่านสอนให้เรามีปัญญาในการดับทุกข์ในจิตของเราอย่างไรแค่นั้นเองอริยสัจสี่ ทุกข์คือความทนยากสมุทัยเหตุของการเกิดทุกข์ นิโรธเหตุของการดับ แล้วก็อริยมรรค แค่นั้นเอง เดี๋ยวเมื่อเดินอริยมรรคไปถ้ามันถูกต้องและตรงจริงแล้วนะเดี๋ยวมันจะเกิดผลเอง ผลของมันก็คือเบาโล่งไปหน้าเรื่อยเบาโล่งไปหน้าเรื่อยโดยที่ไม่ต้องไปกระทำให้เบาให้โล่งเลย เมื่อตัวตนมันดับมันจึงเบาจึงโล่งของมันเองไม่ใช่เอาตัวตนไปกระทำแบบนั้นแบบนี้กำหนดจิตแบบนั้นแบบนี้ใช้คำพูดในใจแบบนั้นแบบนี้เพื่อเบาเพื่อโล่งไม่ต้องเลย มันแบบไหนแบบนั้นคือสัมมาสติ คือความระลึกชอบระลึกอยู่กับสภาวะความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ จะเป็นราคะโลภะโทสะเข้าใจแล้วว่าเขาไม่ใช่เรา แต่เราน่ะเห็นเขาแล้วไปเกิดปฏิกิริยา ตอบโต้ในเชิงพอใจไม่พอใจนี่แหละมโนกรรมอยู่ตรงนี้ตรงที่ปฏิกิริยานี่แหละ แต่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั้นคือสภาวะธรรมทั้งหมดเลย คือสิ่งที่เราไปเห็น แต่เมื่อจิตของเราเห็นผิดหรือเห็นถูกล่ะ ถ้าเห็นผิดเกิดปฏิกิริยาถ้าเห็นถูกก็คือลดสักกายทิฏฐิ มีแค่นี้